สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะ อันนี้คือ หิมะแล้วก็เป็นน้ำแข็งที่เกาะประตูนะคะทุกคนตอนนี้เพราะว่าวันนี้หนาวมาก เปิดให้ดูนะคะ นี่ตรงนี้คือเป็นน้ำแข็งนะคะทุกคน ไม่เห็นอะเนาะน้ำแข็งเกาะหมดเลยนะคะ เปิดได้ไหมน้ำแข็งเกาะนี่ยังไม่ได้เก็บนี่เข้าไปเลยลืมเอาร่มค่ะสภาพรถไหนมาไหนมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน เลอะไปหมดนะคะ ดูนะคะ มันก็จะแห้งในรถนั่นแหละ แต่ว่ามันก็หงุดหงิดเหมือนกันนะคะ แบบ แต่ก็ต้องยอมรับเนาะ มันถึงฤดูกาลมันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือตกวันเดียวนะคะ ไม่ถึงวันเลยอะสิบกว่าชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะเป็นหิมะพายุหิมะทั้งวันเลยนะคะ ตามพยากรณ์อากาศนะคะ ก็ที่ไหนก็จะขาวแบบนี้นะคะ ตอนนี้ ด้านหลังก็เป็นแบบนั้นเลยนะคะ รถหิมะก็เริ่มทำงานกันแล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เพราะว่าได้ยินเสียงรถนะคะ ตอนดึกๆนะคะ น่าจะเป็นช่วงประมาณสักตีสองนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ ถนนก็ลื่นนะคะ ตอนนี้คือขับเร็วไม่ได้นะคะ เพราะว่าพอรถเริ่มทำงานเนี่ย พอรถรถไอ้หิมะเนี่ยเริ่มทำงานเนี่ย เขาก็จะถนนลื่นนะคะ แล้วแบบมันยิ่งมันติดลบอะถนนมันก็มันอากาศหนาวใช่ไหมเอ่อถนนมันก็จะเป็นเป็นน้ำแข็งนะคะ เนี่ยค่ะ รถก็จะไม่ค่อยเห็นทางนะคะ บางทีถ้ามันแบบหิมะพัดแบบแรงๆอะไรเงี้ย คือมันก็จะขาวหมดเลยนะคะ มองไม่เห็นทางนะคะ ขับรถก็ต้อง ก็ต้องเอ่อระมัดระวังนะคะ เริ่มไถหิมะ เริ่มโกยหิมะกันแล้วนะคะ ทุกคนที่นี่ รถหิมะได้ใช้งานแล้วค่ะ ที่บ้านก็ไปซ่อมมาแล้วนะคะ เอาไปเช็คสภาพมาแล้วนะคะ มันพังก็จะต้องเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่นะคะ อยู่ที่นี่เสียเงินทุกฤดูค่ะ <laughs> ไม่ต้องห่วง ตอนนี้ก็เริ่มมีแดดอ่อนๆนะคะทุกคน นี่น้ำสำหรับละลายหิมะนะคะทุกคน เส้นแบบนี้ เนี่ยค่ะ ไม่ได้สตาร์ทเครื่องแล้ว กำลังจะออกไปนะคะทุกคน หิมะตกมาจากหลังคาค่ะ นี่ ช่วงที่ถอยพอดีนะ ไปพอดีแล้วแบบ อันนี้ต้องระวังนะคะ เวลาใครจะจอดใกล้หลังคาอันตรายมากนะคะ ซื้ออาหารเที่ยงไปด้วยแล้วนะคะทุกคน ก็จะมีพวกแบบเบนโตะนะคะ ไปกินกับพ่อกับลูกนะคะ แล้วก็ซื้อแบบที่ปรุงสำเร็จรูปไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปกินที่ที่บ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวย่างตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวจะย่างตอนเย็นนะคะ ข้างนอกก็บรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เวลาขึ้นรถมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ก็จะมืดฟ้ามัวดินแบบนี้เลยนะคะทุกคน ต่อไปนะคะ ประมาณหลังจากนี้ที่แนนให้ดูพยากรณ์อากาศใช่ไหมคะ ก็เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้แหละ อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าก็คงจะมืดนะคะ ทุกวัน เพราะว่ามันเป็นเหมือนช่วงพายุอะค่ะ ก็บ้านของเราก็จะเป็นถ้ำหิมะเหมือนเดิมแล้วนะคะ ลมนะคะทุกคนตอนนี้ มาถึงบ้านก็จะสภาพนี้นะคะ เมื่อกี้มันถึงตรงนี้เลย ไปทำงานกันแล้วนะคะทีนี้
ちょっと手で乾杯。
<laughs> ไป
いい？
สปาสอียูไปแล้วพูดอะ 深いね。パパ、いで。นี่นะคะ เข้าขาป๊าป้าม้วนเซยทุกคนนี่มันแบบดูあの、こうやる。これからあの白菜取る。そこ入れて。 <laughs> เอาน้ำไปแช่これ冷蔵庫入れてください。
わかりました。
อืมตู้เย็น <laughs> ให้ขุดหากินเอานะทีนี้ นี่
あるから父さんに。
ได้ไถหิมะครั้งแรกแล้วนะคะ
父さん。待って。
หัวแรกค่ะ
ちょっとちょっとこれ。寒い寒い。えー、ほら。どこに持ってくんだっけ？
あの、そこ、あの、ブルーシート。
ブルーシートじゃない？
ブルー。
ブルーか。じゃあ、これ、この二つ持ってくね。うん。
นี่ค่ะทุกคน นี่นะคะ พ่อกับลูกคน มาลูกมา อู้ มา โอ้ย อยากเล่นเนี่ย อาเกียว มา เร็วๆมาแม่ สนุกนะวันนี้เพิ่งเล่นหิมะแรกนะคะของปี โกโก้โกโก้ อากิโอあなたが一番幸せでしょ。
うん。
仕事しないで雪遊ぶのは一番幸せ。大きいですか？ママの餌へ抱っこしてみて。持ってって。
でかっ。
よーし。でかいですか？
うん。
あったかい？野菜マン。
เย้はい、頑張って。あと僕の家あるよ。あそこ。ほら。はい、行こう。早く。ネギもある。
ちょっと待ってね。
はい。ね、こっち。ネギ。เร็ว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 
あれ？
แก้ก่อนอืม
これ手で取るの？
うん。できるかな。
ちょっと。根っこの部分見せて。あ、上の
気をつけて、気をつけないと。
部分ちょっと取れちゃった。上の黄色い部分ちょっと取れた。
これ。もう、もうちょっと下。
下？
うん。こっち。これ教えるね、ここ。
ごめん。
大丈夫。このままでいい。
猫取ろうと思ったら取れちゃった。
<laughs>
うん。
大丈夫、大丈夫。
そう。
いいよ。僕ちゃ楽しいだったら。何でも オーケー。ใช้เท้านะคะทีนี้ โอ้ยมาใช้เท้าหน่อย
うん。だい、これか。これか。カブ
ベビー大根。
大根。ベビー。
はいはい、まだある。
まだある？
ベビー大根เหมือนหนูนั่นแหละลูก เหมือนบักหลานนั่นแหละ เบบี้ไตกง
今度も多分ベビー、ベビー赤大根。ちょっとごめん、取りにくい。ごめん。これ、これ、これ。よし、取れた。
ベビー赤大根。
ベビーじゃないの。ベビ
โอ้ยฟุกุยังไม่ได้ตา
ー?ななさい。ななさいに育った。
นี่ก็เป็นทักนะนะคะทุกคนผักเขียวปีนะคะแต่พันธุ์สูงทักนะหัวกำลังน่ารักนะคะทุกคน แบบว่า แบบปอกเป็นหัวเลยค่ะ ต้มเป็นหัวเลยเนาะไซส์น่ารักนะคะนี่ค่ะ เราปลูกเองเนาะ ออกมาแค่ไหนก็กินแค่นั้นนะคะทุกคนนี่ก็กินได้อยู่ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร ถอนออกมาก็ baby baby อยู่นะ baby ไตกุง baby หัวไชเท้านะคะ นี่ หมดแล้วนะคะ พอแล้วนะคะ สองหัวสุดท้าย อันนี้ก็เป็นผักของเรานะคะ ที่จะเก็บไว้กินช่วงหิมะนะคะ จนถึงปีหน้านะคะ ตกวันเดียว นี่แหละค่ะทุกคน ตกแล้ว ตกคักๆแน่ๆ ค่ะตอนนี้ก็เท่านี้ หนาวค่ะ หนาวหนาวหนาว หนาวแบบชาๆนะคะ ไม่ได้หนาวแบบมือสั่นปากสั่นแต่อย่างใดนะคะ หัวแข็งหมดนะคะทุกคนตอนนี้ ดู หนาวมากค่ะ